เอาครับ สวัสดีนะนะทุกคนครับ สวัสดีนะทุกคนนะครับ วันนี้ วันนี้เราก็ ใสสวยเลยนะครับนี่ครับ ใสใหญ่เลยนะครับ เปิดหัว เปิดหัว นี่ครับหนังสติ๊กครับ ใหญ่เลยนะครับคางเหลืองเลยนะครับ นี่ครับ ดูเทียบใส่หน้าผมนี่เดียว เกือบเท่าหน้าผมแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ เปิดหัวได้สวยนะครับ นี่ จัมโบ้จัมโบ้ โบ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 เลยนะครับ อันนี้ เอาครับ จัดครับหนังสติ๊กครับ ตามลุ้นกันครับ ว่าเราวันนี้เรามีผลงานมากน้อยขนาดไหน เอาช็อตเด็ดๆเลยนะครับ เอาแต่จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้เลยนะครับ ตามลุ้นครับ ครับ สวัสดีครับ น้องทุกคน วันนี้เราได้ปลาไซส์สวยๆนะครับ เราไม่แห้วนะครับ วันนี้สวยๆเลยครับ ดูดิครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ วันนี้ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ ผลงานที่สวยมาฝากครับพี่น้องครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับมันเลื่อเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปลานิลไซส์สวยๆครับ ปลานิลไซส์จัมโบ้ big big เลยนะครับวันนี้ นี่ครับ มาเจอหมายปลานิลใหญ่นะครับนี่ เป็นหมายคลองนะครับเนี่ย นิลใหญ่เลยครับใช้มาเรื่อเลยนะครับ นี่ ใหญ่ๆเลยนะครับบิ๊กครับ สวยๆนะครับวันนี้ จุ๊บๆเลยนะครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใส สวยๆสวยๆมาอีกแล้วครับท่าน ครับท่านสวยๆมาอีกแล้วครับท่าน นี่นะครับ สวยๆนะครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เหมาะเหมาะเหมาะเลยนะครับนี่ครับ สวยๆสวยๆข้างทางนะครับ หมายข้างทางนะครับวันนี้ จิ๊ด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  สวยงามมากครับ เจอเข้าไปซัดเข้าให้ครับเข้ากับ ข้างตัวอะไรนะครับ ฝากด้วยครับ นี่ครับหมายของเรา เป็นหมายหนังสติ๊กนะครับนี่ครับ ใช้สวยๆนะครับ นี่ครับหมายของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีปลาเรื่อยๆนะครับ หมายลับหมายลับ นี่ครับ ผลงานเล็กๆน้อยๆครับหนังสติ๊กครับ พอได้กินครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ นิลใหญ่ครับ นิลใหญ่ลอยมาครับนี่ครับ ไม่เหลือครับหนังสติ๊กนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ เข้าหัวเลยนะครับ นิลใหญ่เป้งๆครับคอสีชมพูเลยครับตัวผู้ครับนี่ครับ ใหญ่มากเลยครับ นิลใหญ่นะครับ นี่ครับ นิลใหญ่นะครับใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับเป้งๆเลยนะครับ นี่ครับผลงานหนังสติ๊กนะครับ ลุ้นกันครับ ว่าเราจะมีผลงานเพิ่มเปล่า อันนี้แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้เลยยิงที่เดิมนะครับไม่ได้ยิงไปไหนครับ ที่เดิมเลยนะครับ แล้วผมจะถ่ายไม้ให้ดูนะครับ โอ้ เอาเราถ่ายไปแล้วหมายครับหมายที่เดิมครับเป็นช่องเล็กๆนะครับ ปานวนไปวนมาเลยครับ ลุ้นต่อครับว่าเรามีผลงานมากน้อยขนาดไหน ตามชมครับ เอาครับ เป้งเป้งเอาเป้งเป้งมาอีกแล้วนะครับ นี้น่าจะแต้มที่เจ็ดที่แปดแล้วนะครับ เป้งเป้งเลยนะครับอันนี้ครับปลานิล ปลานิลตรงนี้มา เด็ดมากเลยครับคนอาจจะมองข้ามนะครับวันนี้ นี่เป้งเป้งเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ ดูดิครับ ยิงนกยิงปลาไปด้วยได้ยินเสียงนกไปด้วยนะครับนี่ธรรมชาติมากเลยนะครับ เดี๋ยวผม ลองกลับกล้องได้เปล่า กล้องนะครับนี่ครับ รังนกกระจาบนะครับนี่ครับรังนก นี่ครับทำนกร้องไปด้วยนะครับนี่ครับไม้เราก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแค่นี้นะครับ นี่นะครับ ที่ยืนเราก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ รั้วข้างทางนี้นะครับ หมายนะครับ ข้างทางนะครับนี่ครับ คนอาจจะมองข้ามครับว่าไม่มีปลาแต่ที่ไหนได้ครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนี่ครับ นี่ครับ เป้งๆเลยนะครับ ครั้งแรกครับมาเจอนินโบเลย สุดยอดครับ ลุ้นต่อครับ วันนี้ ใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ นะครับสัตว์สวยๆครับ นี่ครับเข้านี่เลยครับ เข้าตรงหางนี่นะครับ ทะลุออกข้างนี้นะครับ นี่ครับ สัตว์สวยๆครับ รอไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับว่าเราจะได้กี่แต้มไซส์สวยๆขนาดไหน นี่ครับ เป้งๆเลยนะครับยิงไม่ถูกก็เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ ยิงที่เดียวนะครับมันวนไปวนมาอย่างนี้แหละครับปลา หลุนต่อครับ ว่าเราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน ตามชมครับ ตัวนี้ยิ่งใหญ่ครับ หัวเขียวเลยนะครับโอ้โหแก้มเขียวเกล็ดเขียวเลย ใหญ่เป้งๆเลยนะครับ นี่ครับ ยอดเลยนะครับปลาวันนี้ เยอะมากครับ หมายนี้ เด็ดจริงครับ ซุ่ม ปลาใหญ่ไม่ค่อยมีปลาเล็กครับมีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกมันก็ไม่มีนะครับมีแต่ตัวใหญ่อย่างนี้เลยครับ มาเงียบๆเราก็สับเข้าให้นะครับ ไม่รอดครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ สวยงามมากครับ ฝากด้วยครับลุ้นต่อครับ นี่ครับปลานิลครับ ยิงอยู่ที่เดียวเลยนะครับมันก็วนไปวนมาครับนี่ครับ วนไปวนมาครับเราไม่ได้ไปไหนนะครับโอ้ย ตัวใหญ่มากเลยครับนี่ครับ นี่ครับนี่แต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ หมายเรายิงอยู่ที่เดียวนะครับเราก็ยืนอยู่นี่ ลากทีกว่าผมตกราวนี่เลยนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับ เยอะมากเลยครับไม่กลัวคนครับปลา น่าจะไม่มีใครเคยเข้ามายิงนะครับนี่ครับ น่าจะเป็นผมครั้งแรกนะครับ นี่เราสับ ถึงค่ำก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ เอาลุ้นต่อครับ เอาครับ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับวันนี้ วันนี้โคตรหมานอีกแล้วนะครับวันนี้หนังสติ๊กนะครับนี่ครับ ใช้สวยเลยนะครับ หนังสติ๊กเรานะครับนี่ครับ สวยเลยนะครับ อืม นะครับ หมานหมานครับวันนี้หมานหมาน โคตรหมานอีกแล้วนะครับวันนี้ ปลาไป เกือบสิบโลแล้วมั้งครับ เอาลุ้นต่อครับเราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห สวยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ยิงมาน่าจะตัวนี้น่าจะตัวเล็กนะครับพี่ นี่ครับตัวนี้น่าจะเล็กกว่าเพื่อนเขา เล็กกว่าเขานะครับมีตัวนี้แหละครับที่เล็ก นอกนั้นก็มีแต่โบโบอย่างเดียวเลย เพิ่งได้เล็กตัวเดียวนี้นะครับ นี่ครับน่าจะเป็นตัวส่งท้ายหรือ เป็นคลิปส่งท้ายหรือเปล่าจะเป็นตัวส่งท้ายหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นตัวส่งท้ายก็ไปรอสรุปผลงานที่บ้านนะครับ นี่มันห่างตัวแล้วมันเริ่มห่างตัวแล้วมันค่อยเข้ามาแล้ว น่าจะตกใจหมดแล้วครับยิงเยอะแล้ว เออรอสรุปผลงานครับ ยิงจนถุงมือขาดแล้ว ถุงมือขาด ถุงมือขาดทั้งอะไรโอ้ ยิงระเบิดระเบ้อเลยครับ เอาเราไปสรุปผลงานที่บ้านครับ เอาครับ เอาแล้วนะทุกคน น่าจะค่ำแล้วนะครับเริ่มมืดแล้วมองไม่เห็นปลาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวปิดท้ายเรา ไซส์ใหญ่บิ๊กๆเลยนะครับ วันนี้โคตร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 หมานเลยนะครับวันนี้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับบรรยายไม่ถูกครับวันนี้ นี่ครับหมายเรา ของข้างทางครับเรายืนตามราว นี่ครับปวดข้างปวดขาหมดแล้วนะครับยืนดักปลา หัวปลาเนี่ยมา ได้ไซส์บิ๊กๆเลย ไปสรุปผลงานที่บ้านครับว่าเรามีผลงานขนาดไหน เราได้กี่ตัวเท่าไหร่นะครับ เอาครับ ไปสรุปผลงานที่บ้านครับส่งท้ายครับ นี่ครับเบ้ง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 โอ้โหโอ้โหเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับพัด หางพัดเป็นลมได้เลยนะครับนี่ครับ ใหญ่มาก ไปสรุปผลงานครับ นี่ครับ ปลานิลคลองครับ ปลานิลคลองครับโอ้ย ไอโบใหญ่ครับ นางฟ้าชัดๆนางฟ้าจำแลงเลยนะครับนี่ครับ เฮ้ยคางเขียวเลยนะครับ นี่ครับนางฟ้าจำแลงครับ ยอดนี่ครับเข้านี่เลยสันหลังนี่ครับ สวรรค์ส่งมาโปรดครับ เฮ้ยโบโบนี่ดูดูหางดิครับดูหางดูครับ โบไหมโบไหมโอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับโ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 บ สุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
วันนี้ยิงปลาจนค่ำเลยนะครับวันนี้ถุงมือก็ขาดหมดเลยนะครับยิงปลา เราไปยิงมาไปเจอดงปลานิลครับมันจะไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เป้งเลยนะครับนี่ครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับโคตรปลานิลเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ดงปนินครับ ยิงมามีแต่ตัวใหญ่ๆนะยิงอยู่ที่เดียวเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ ยิงอยู่ที่เดียวเลยนะครับ
ว่าไอ้ยิง
อ่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อ่ะเยี่ยม เยี่ยมไงยกมือเยี่ยม เยี่ยม ส้มปลา นี่ครับผลงานหนังสติ๊กอย่างเดียวเลยครับ วันนี้ ขับรถ อ้อมไปอ้อมมาไปเจอดงตรงนี้ครับ ยืนยิงอยู่ที่เดียวนะครับ ยิงอ้อม
ว่าไอ้ยิง
อ้อมไปไกลก็ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับ
โอเอลโอ
อย่าทำลูก
นอนนอน
แต่กายอย่าทำอย่าทำเนี่ยครับ
คนนอน
ตัวใหญ่เลยนะครับ ใส่ถุงนะครับ
ไปกัน
ตัวใหญ่เลยนะครับ ผลงานสรุปว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกตัวนะครับ วันนี้
โอ้ย
ได้สิบหกแต้มนะครับ วันนี้ นะครับ ผลงานหนังสติ๊กก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ